สวัสดีค่ะ อยู่กับแก๊ปอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแก๊ปบอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่พิเศษมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า EP เนี้ยไม่ได้มีแต่การท่องเที่ยวการกินแต่ EP เนี้ยคือมีความรู้อยู่ในคลิปด้วยนะคะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะแก๊ปทราบมาว่าจะมีการจัดบูธของธนาคาร ซึ่งธนาคารที่เขาจัดเนี่ยก็คือเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นธนาคารเพื่อที่อยู่อาศัยโดยตรงนะคะ ซึ่งแก๊ปอะรู้สึกว่าณตอนเนี้ยคือปัจจุบันอ่ะ เหมือนคนอ่ะ ต้องการซื้อบ้านเยอะมาก แต่ว่าบางคนก็ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะต้องแบบติดต่อธนาคารยังไง ไม่รู้ต้องคุยกับเซลล์ยังไงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือวันนี้แกจะพาทุกคนอะไปบุกบูธเขาเลยก็คือ ถ้าจังหวะที่เขาไม่มีลูกค้าแกจะสัมภาษณ์พี่ๆสินเชื่อ ด้วยนะคะ เพราะว่าการจัดบูธของธนาคารเนี่ยแน่นอนแหละเจ้าหน้าที่ธนาคารมาเองอยู่แล้วชัวร์ๆก็เลยน่าจะให้คำตอบเราได้ดี กว่านะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่งานแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้ บรรยากาศในงานคือจริงๆงานน่าจะเปิดตอนเย็นนะคะ คนน่าจะมาเดินเย็นแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการประกวดของ เห็ดตับเต่านะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาบูธธอสนะคะ คือด้วยความที่มาตอนกลางวัน <laughs> ข้าวต้ม คือเรามาตอนกลางวันร้านมันก็จะยังไม่เปิด แต่ว่าวันนี้น่าจะอยู่ถึงค่ำก็คือเดี๋ยวตอนเย็นจะพาทัวร์อีกรอบนึงนะคะ วันนี้ก็จะมีช่วงกลางวันก็คือจะมีการประกวดเห็ดตับเต่านะคะ ของ เทศบาลตำบลเมืองใช่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าบูธธอสเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆพนักงานกันนะคะ ว่าดอกเบี้ยบ้านเป็นยังไง การยื่นกู้ต้องเป็นยังไงบ้างนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับชื่อชัยนะครับ อยู่ธส ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาถนนโรจนะนะครับ
ค่ะที่ทำตำแหน่งอะไรเอ่ย เป็นสินเชื่อการเงินหรืออะไร
ตอนนี้เป็นอยู่ในส่วนงานของสินเชื่อนะครับ ก็ดูในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อบ้านเนาะและในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ประมาณนี้
ตอนเนี้ยค่ะทางธอสค่ะมีสินเขาเรียกว่ามีดอกเบี้ยตัวไหนบ้างที่ถูกที่สุดแล้วก็เริ่มต้นที่อะไรยังไงอธิบายหน่อยได้ไหม
ถ้าตอนนี้เนาะในกลุ่มของธนาคารอาคารสงเคราะห์ของเรานะครับจะมีในเรื่องของดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์นะครับจากลูกค้าจากธนาคารอื่นเนาะเข้ามาที่ธนาคารสเราดอกเบี้ยปีแรกนะครับจะคงที่อยู่ที่ 0.99% นะครับเนาะแล้วก็มีในกลุ่มของลูกค้าใหม่ด้วยถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่รีไฟแนนซ์นะครับเนาะก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณดอกเบี้ยปีแรกแล้วกันดอกเบี้ยปีแรกแล้วอยู่ที่ประมาณ 2.2 นะครับเปอร์เซ็นต์ต่อของปีแรกนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยอีกตัวนึงที่เป็นดอกเบี้ยคงที่เลย5ปีเนาะ อยู่ที่3บาทแล้วก็กู้ไม่เกิน3ล้านบาทนะครับประมาณนี้
แล้วอย่างนี้ระยะเวลายื่นกู้รอนานไหมคะถึงจะอนุมัติ
ใช้เวลานานไหมก็ขึ้นอยู่กับที่เอกสารลูกค้าด้วยว่าเอกสารลูกค้าจะครบถ้วนหรือเปล่าอะไรเงี้ยตามเกณฑ์เงื่อนไขของธนาคารของธอสเรานะครับเนาะ
ค่ะ
ก็หลักๆก็จะประมาณนี้แต่ถ้า ระยะเวลาในการอนุมัติเนี่ยก็เต็มที่ก็ไม่เกิน3อาทิตย์
อืม
ประมาณนี้ถึง1เดือนนะครับถ้าเอกสารครบถ้วนนะครับ
ไม่รวมไม่นับวันหยุดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จะไม่รับวันหยุดนะครับตะเลิกนะครับใช่ถูกต้องเป็นมาทำการนะจ้ะ
เฉพาะวันทำการ ค่ะอธิบายเกี่ยวกับธนาคารนิดนึงได้ไหมคะพี่แบบว่าบางคนยังงงอยู่ว่าธอสคือธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเป็นธนาคารที่เกี่ยวกับว่าปล่อยสินเชื่อบ้านโดยเฉพาะเนาะ ง่ายๆครับ คำขวัญของธอสเลยเราทำให้คนไทยมีบ้าน อยากมีบ้านต้องมาที่ธอสสาขาไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ
แล้ว ปล่อยกู้เนี่ยคือเป็นสินเชื่อเกี่ยวกับบ้านยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างเช่นบ้านมือลูกค้าบางท่านยังงงอยู่ว่าซื้อที่ปลูกสร้างคืออะไรแบบนี้ค่ะพี่ อธิบายได้ไหมว่า
อย่างนี้ ในเรื่องของสินเชื่อครับมันมีหลายวัตถุประสงค์ที่ลูกค้าจะมาขอกู้เนาะซื้อบ้านมือหนึ่งมือสองลูกค้ามีที่อยู่แล้วจะปลูกบ้าน ก็มาทำเรื่องขอปลูกบ้านอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าลูกค้าเหมือนอยากได้ที่ด้วยแล้วจะปลูกบ้านด้วยอันเนี้ยลูกค้าก็ต้องไปหามาเองในเรื่องของที่ดินแล้วก็ในเรื่องของแบบแปลนในการปลูกบ้านอะไรเงี้ย ประมาณนี้คือในเรื่องของ วัตถุประสงค์ของลูกค้าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางคนก็จะปลูกบ้านอย่างเดียวบางคนก็ซื้อที่ปลูกบ้านด้วยอะไรเงี้ยได้หมดเลยทุกกรณีบ้านมือหนึ่งมือสองซื้อห้องชุด อะไรพวกนี้ครับทำได้หมดเลยนะจ๊ะ
ในกรณีที่แบบว่าอาจจะเอาที่มาเข้าเฉยๆนี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีก็คือจะเป็นเกี่ยว
ไม่มี ของเราไม่เป็นของเราเป็นสินเชื่อที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอย่างเดียวเนาะจะเป็นซื้อที่เปล่าไม่ได้นะครับ
ก็คือจะเป็น ซื้อที่เพื่อปลูกสร้างได้ซื้อที่เพื่อปลูกสร้างได้แล้วก็มีที่อยู่แล้วมากู้ปลูกสร้างได้นะคะกู้ซื้อบ้านมือหนึ่งมือสองได้และอย่างนี้ถ้าสมมติว่าซื้อบ้านโครงการเนี่ยค่ะเราจะจัดการในคือแบบบางคนนะคะเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาติดต่อพนักงานหรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงถ้าสมมติเป็นบ้านมือหนึ่งที่มี
ได้ใช่
วิธีแนะนำยังไงบ้างคะ
ถ้าในกรณีมันอยู่ที่ลูกค้ามากกว่า <laughs> ว่าเราไม่สามารถไป fix ลูกค้าได้หรอกครับว่าลูกค้าจะชอบบ้านมือหนึ่งชอบบ้านมือสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่ลูกค้าจะไปดูหรืออะไรเงี้ยครับมาสอบถามธนาคารก่อนก็ได้
อืมก็คือเดินเข้ามาถามได้
แล้วเราค่อย เดินเข้ามาถามธนาคารก็ได้ครับว่าถ้าเราทำอาชีพเนี้ยรายได้เราประมาณเนี้ยเราจะกู้ได้เท่าไหร่นั่นนี่นู่นและลูกค้าก็ค่อยไปดูในเรื่องของ ตัวบ้านเอาเองว่าชอบบ้านโซนไหนทำเลไหนใกล้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
โอเคคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชัยมากนะคะ
โอเคได้ครับ
พี่ชัยเป็นสินเชื่ออยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาถนนโรจนะจังหวัดอยุธยานะคะ ใครที่ต้องการซื้อบ้านแถวนี้ก็สามารถเข้าไปสอบถามพี่เขาที่สาขาได้ หรือถ้าเป็นจังหวัดอื่นเขตอื่น ก็เข้าไปถามพี่ๆธนาคารได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลย
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
คร
ขอับคุณนะคะ
บขอบคุณครับ